แต่ปล่อยผู้ใต้บังคับบัญชาไปเที่ยวจับเหวี่ยงแหได้ยังไง แม้กระทั่งกรณีนครศรีธรรมราช เผาโลตัส ต้องการจะเชื่อมโยง ว่า ผู้ต้องหาเป็นคนสันกำแพงเชียงใหม่ บ้านเกิดอดีตนายกทักษิณอดีตนายกยิ่งลักษณ์ และก็เป็นพื้นที่คนเสื้อแดงเป็นนปช.ทั้งที่นี่นะครับคดีข้อเท็จจริงผู้ต้องหารายนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่นั้น ไม่มีใครจะตัดสินอะไรกันได้ เพราะอยู่เนี่ยนะครับในกระบวนการยุติธรรมตั้งต้นเท่านั้น แต่พิพากษาสับเสร็จกันไปแล้ว พื้นที่7จังหวัดนั้นนปช.เนี่ยครับลงไปทำกิจกรรมในยากกันอยู่แล้ว เป็นพื้นที่กปปส.ประชาธิปัตย์เบ็ดเสร็จ และพื้นที่ทางการทหารอำนาจของคสช.เบ็ดเสร็จ แต่ที่เป็นที่น่าสังเกตก็คือว่า ทันทีที่เสียงระเบิดไฟไหม้ทำไมเจ้าภาพรายแรกๆชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ ผมก็สงสัยกันมาตั้งแต่ต้น แล้วท้ายที่สุดก็มาผลักดันให้นปช.ตกเป็นจำเลยในคดีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราตกเป็นจำเลยของสังคมนี้ทั้งที่ไม่ได้ทำมาหลายครั้งแล้ว